ผมชื่อพงษ์พัฒน์ เอื้อสังคมเศรษฐ์นะครับ จบจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี คณะสถาปัตยกรรม ชื่อเล่นชื่อบอย ตอนนี้ก็เป็นเจ้าของสตูดิโอบริษัทเอนโนนีทำงานเกี่ยวกับงานออกแบบ แต่ว่าหลักๆก็จะเป็นงานออกแบบบ้านพักอาศัยส่วนตัวครับผม จริงๆก็จบมาประมาณเกือบ สิบเก้า ปีแล้วมั้งครับ ก็ถ้าย้อนกลับไปก็ค่อนข้างนาน แต่จริงๆคณะสถาปัตย์ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของการที่ที่เรามีเพื่อนหรืออาจารย์ที่เราได้ทำงานร่วมกัน จริงๆคณะสถาปัตย์ก็ถือเป็นคณะที่ทำงานหนัก เราจะใช้เวลาหรือว่ามีเวลาที่อยู่กับเพื่อนทุกช่วงเวลาตั้งแต่เช้ากลางวันแล้วก็ไปถึงกลางคืน ดังนั้นเราจะค่อนข้างสนิทกัน แต่ละคนก็จะมีวิธีการทำงานต่างกัน บางคนก็ทำงานช่วงกลางวัน บางคนก็ทำงานช่วงกลางคืน แต่ว่าในโมเมนต์ที่ผมคิดว่าค่อนข้างประทับใจก็น่าจะเป็นเรื่องของของการที่เราได้ทำงานร่วมกันในช่วงเวลาที่เราเหนื่อย แล้วก็อาจารย์ที่คณะก็จะค่อนข้างจะเปิดให้นักศึกษาทุกคนได้มีโอกาสนำเสนอแนวความคิด เพราะว่างานออกแบบเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลา แล้วก็ใช้ไอเดียที่ต้องการนำเสนอ แล้วก็อาจารย์ทุกๆท่านก็ค่อนข้าง support นักศึกษาทุกคน ถือว่าโชคดีที่ได้เรียนที่บางมดจริงๆมีโอกาสได้ไปสอนตามคณะสถาปัตย์หลายมหาลัย แล้วก็ได้มีโอกาสเปิดสตูดิโอแล้วก็รับน้องๆหลายๆคณะหลายมหาวิทยาลัยเข้ามา ผมคิดว่าในภาควิชาที่เราเรียนเนี่ยหนึ่งคือโชคดีตรงที่ว่าเป็นภาควิชาภาษาอังกฤษ อาจารย์ที่มาสอนเนี่ยก็เป็นอาจารย์ที่ค่อนข้างมีความหลากหลาย ก็จะมีเฉพาะทางด้วย ฉะนั้นผมคิดว่าเราได้ความรู้ที่มาจากหลายทิศทาง แล้วอาจารย์ก็จะค่อนข้างสอนวิธีในรูปแบบที่ตัวเองได้จบมหาวิทยาลัยในแต่ละที่กลับมา เราเลยค่อนข้างได้เปิดความรู้ แล้วก็ได้ข้อมูลต่างๆที่ค่อนข้างหลากหลาย อันนี้คือเรื่องแรกที่ผมรู้สึก เรื่องที่สองคือด้วยความที่มีข้อดีและข้อเสียในเชิงของการที่บางในยุคที่ผมเรียนคณะที่เพิ่งเปิดประมาณ ห้า รุ่น หก รุ่น culture ไม่ได้ culture ที่ชัดมาก มันจะไม่ได้เป็นกรอบเฉพาะทาง ตั้งแต่ผมจบมาแล้วก็รุ่นน้องที่เราได้ตามผลงานต่างๆ เรารู้สึกว่ามีความ independent มาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีแนวทางของตัวเองที่ชัดเจนมาก ผมถือว่าเป็นข้อดีในกระบวนการที่บางคนอาจจะมองว่ามันไม่ได้มีข้อดี แต่ว่าเรากลับมองว่ามันดีมากสำหรับในงานออกแบบ ผมเป็นรุ่นแรกที่ได้ไปเรียนที่บางขุนเทียน ก็เรียกว่าเป็นรุ่นบุกเบิก ตอนที่เรียนที่บางขุนเทียนเนี่ยมันก็มีข้อดีคือว่าพอมันอยู่ในคณะที่มันค่อนข้างจะเข้าออกลำบาก มันก็ไปไหนไม่ได้เลย ฉะนั้นมันก็จะมีเวลาใช้ชีวิตอยู่ในช่วงกลางวันกลางคืนอยู่ในคณะ แล้วพอมันออกไปไหนไม่ได้มันก็จะมีเวลา spend time ในช่วงของการทำงาน หรือว่าช่วงเวลาที่เราได้คุยกับอาจารย์ หรือว่าเพื่อนๆ แต่ว่าปัจจุบันตอนนี้นี่ถือว่าเจริญมาก เข้าออกได้ค่อนข้างสะดวก แล้วก็บรรยากาศก็ดีมากเลย ตอนที่เรียนที่คณะตอนนั้นก็อยู่ช่วงปีสี่แล้วก็กำลังจะต้องหาสถานที่ฝึกงาน ตอนนั้นก็มีความตั้งใจที่อยากไปฝึกงานต่างประเทศ ก็หาสตูดิโอต่างๆ ตาม design magazine ไปเจอสตูดิโอหนึ่งที่เราอยากไปฝึกงานมากที่อยู่สิงคโปร์ เป็นบริษัทที่ทำงานเกี่ยวกับ tropical design ซึ่งตอนนั้นเราค่อนข้างสนใจเรื่องงาน tropical ก็เลยได้รับการตอบรับ แล้วก็ได้ไปฝึกงานที่นั่นประมาณ สี่ เดือน ผมก็ได้มีโอกาสรู้จักพี่คนหนึ่งชวนไปอยู่บริษัทฝรั่งที่หนึ่งที่มีเจ้านายอยู่ที่นิวยอร์ก แล้วก็ได้ทำงานอยู่ประมาณเกือบ สิบ ปี แต่ว่า base อยู่ที่เมืองไทย ฉะนั้นการทำงานผมก็จะค่อนข้างได้หลาย culture มากเลย ซึ่งก็ถือว่าได้เรียนรู้ค่อนข้างเยอะ หลังจากนั้นผมทำงานได้ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปี เริ่มเรียกตัวเองว่าเป็นสถาปนิกได้เต็มตัวละ เพราะว่า สถาปนิกจะค่อนข้างรู้เยอะนิดนึงในเรื่องของกฎหมาย ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงต้องเรียน ห้า ปี แล้วก็ตัดสินใจมาเปิดสตูดิโอตัวเองประมาณ หก ปีที่แล้ว แล้วก็ เลือกที่จะทำงานบ้านพักอาศัยส่วนตัว เพราะว่าพอเราได้เรียนรู้ทุกๆสเกลก็เลยค่อนข้างจะ รู้สึกว่าการทำงานบ้านพักอาศัยมันค่อนข้าง touch กับคนมากกว่า ชาวต่างชาติจะมอง performance เป็นหลัก คนไทยจะต้องมีรุ่นพี่รุ่นน้อง มีหัวหน้า แต่ถ้าเป็นการทำงานกับต่างชาติไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์หรือจะเป็นฝั่งยุโรปเขาจะค่อนข้าง approach ไปที่ performance การทำงานอย่างเดียวจะไม่ได้มีเรื่องของอายุน้อยอายุมาก ถ้าคนไหนมองแล้วทำงานได้หรือว่าปล่อยให้ไป run project ได้ เขาก็จะค่อนข้างจะ respect แต่ว่า culture ไทยก็ยังต้อง compromise ในการคุย เราก็ต้องมีความเคารพด้วยในฐานะรุ่นน้อง อีกถัดมาก็เป็นเรื่องของกระบวนการทำงานที่ค่อนข้างมืออาชีพทำงานกับฝรั่งก็คือเขาจะค่อนข้าง respect เรื่องเวลาเสาร์อาทิตย์ก็จะไม่ยุ่ง เวลาเลิกงานเขาจะไม่มาวุ่นวาย เราโฟกัสในช่วงเวลางาน เลิกงานก็คุณก็ไปใช้ชีวิตส่วนตัวได้ ผมคิดอยู่เสมอว่างานออกแบบงานที่เราต้องใช้เวลากับมันอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าเทคโนโลยีหรือว่าซอฟต์แวร์ต่างๆ ก็จะถูกเซิร์ฟให้เราทำงานได้สะดวกสบายขึ้น แต่กระบวนการคิดหรือออกแบบยังคงต้องใช้เวลาเหมือนเดิม อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่ายังคงไม่ได้เปลี่ยนแปลง แต่สิ่งที่จะแนะนำน้องๆที่กำลังเข้ามาเรียนคณะสถาปัตย์หรือว่าคณะอื่นๆ ผมคิดว่ายุคนี้เป็นยุคที่เราต้องค่อนข้างใจเย็นกับมันนิดนึง ต้องเข้าใจในบริบทว่าการทำงานหรือวิธีการคิดมันยังคงต้องใช้เวลา ผมก็จะบอกน้องๆเสมอว่า ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆปรับตัว คือไม่จำเป็นจะต้องรีบเร็วมาก เพราะว่าผมจะรู้สึกได้เลยว่าน้องๆสมัยนี้ทุกคนเนี่ยจะค่อนข้างเร็ว สมมติบางคนอยากมาทำงานสักปีสองปีอยากจะเปิดสตูดิโอเอง จริงๆผมก็ยินดี แต่ว่าถ้าเขาใช้เวลากับมันเพิ่มขึ้น หรือเรียนรู้ให้จบกระบวนการการทำงาน จริงๆเขาจะได้ทักษะเรียนรู้ได้เร็วกว่าเดิม ปัจจุบันนี้จริงๆ ก็เข้าไปใน อินเทอร์เน็ตก็สามารถ search หาข้อมูลได้ แต่มิติความคิดหรือการตกผลึกต่างๆเนี่ยผมยังคิดว่าต้องใช้เวลาอยู่เหมือนเดิม จริงๆก็ยังไม่ได้เรียกว่าประสบความสำเร็จนะ ผมจะห้ามคิดเลยว่าตัวเองประสบความสำเร็จ เพราะว่าถ้าเราคิดว่าเราประสบความสำเร็จเราจะหยุดพัฒนาเลย อันนี้คือสิ่งแรกที่เราพยายามเตือนตัวเองตลอด แต่ว่าผมคิดว่าผมเป็นสาย practice ก็คือปฏิบัติแหละ เราก็รู้สึกว่าการ practice เยอะเนี่ยจะทำให้เราได้เรียนรู้เยอะขึ้น แล้วก็ประสบการณ์ในการทำงานมันก็หล่อหลอมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ meeting หรือเรื่องของการเจรจา เพราะว่าจริงๆแล้ว สถาปนิกนี่ไม่ได้เป็นเรื่องออกแบบอย่างเดียว เป็นเรื่องของการที่เราต้อง coordinate กับทางวิศวกร หรือแม้กระทั่งเจ้าของบ้าน หรือแม้กระทั่งทีม consult ต่างๆ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการที่เราต้องใช้จิตวิทยาด้วย ตอนเรียนก็เต็มที่กับกับชีวิตในวัยเรียนเป็นนักศึกษาก็ enjoy กับ life ในสถานะตอนเราเป็นนักศึกษา ก็เรียนรู้ในการ อยู่กับเพื่อน เรียนรู้และรับมือในการคุยกับทางอาจารย์ สื่อสารกับอาจารย์ให้ได้ จริงๆ ถ้ามีเวลาทำกิจกรรมด้วยก็จะดีมากว่าการทำกิจกรรมทำให้เรา ได้ skill ในการ management หรือใน skill เรื่องอื่นๆ อย่างที่บอกว่าพอจบตอนเรียนกับตอนทำงานนี่คนละแบบเลย มันอาจจะมี culture shock นิดนึงว่าแบบทำไมตอนเรียนมันเป็นแบบนึง แต่ตอนทำงานมันเป็นอีกวิธีคิดแบบนึง ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่เราต้องปรับตัว ผมว่าการปรับตัวสำคัญมาก เรื่องเรียนต่อหรือการทำงานในเมืองไทยหรือเมืองนอก อันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องของ mindset ของแต่ละคน บางคนก็อยากจะศึกษาการทำงานในเมืองไทยก่อน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องดีถ้าคุณวางแผนว่าอนาคตคุณจะกลับมาทำงานในเมืองไทย แต่ถ้าคุณมีโอกาสหรือคุณ afford ตัวเองได้ไปอยู่ในต่างประเทศ ซึ่งผมว่าเป็นเรื่องดีมาก เพราะว่ามันจะเปิดโลกทำให้เราเข้าใจว่า situation ข้างนอกเขาเป็นยังไงเพราะอยากจะแนะนำให้รู้ก่อนว่าตัวเองชอบอะไรด้วย จริงๆน้องนักศึกษาเขาเรียนออนไลน์ บางทีเราก็ต้อง work from home ผมชอบคำว่า grounding คือมนุษย์จะชอบอยู่บนดิน คิดว่าช่วงนี้คือเราเอาตัวเองไปอยู่ในสภาวะที่เราเดินบน grounding ผมคิดว่ามันน่าจะ healing เราได้ แล้วมนุษย์คงหนีไม่พ้นกับเรื่องของพื้นที่ว่าง หรือแม้กระทั่งเรื่องของ grounding ฉะนั้นถ้ามีเวลามีโอกาสไปเดินในสวนหรือไปวิ่ง ผมคิดว่าก็น่าจะช่วย healing ได้นะนี่ก็เป็นวิธีที่ง่ายๆที่แบบ ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะแค่หาเวลาให้ได้ก็พอ อยากให้ทุกคน รับมือกับโควิดก็จริงๆก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัว แล้วก็ผมก็เชื่อว่ามันก็คงจะใกล้ตัวเข้ามาเรื่อยๆ เราก็คงต้องรับมือในเรื่องของการรักษาสุขภาพ ทานอาหารให้มีประโยชน์ ผมคิดว่าก็คงจะเป็นเรื่องที่เราสามารถทำได้ แล้วก็อยู่กับครอบครัวใช้เวลาอยู่ด้วยกันให้มากที่สุด ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องดี ขอบคุณนะครับ